สำหรับคนงบน้อยๆน้อยมากๆเลยนะครับ จะสมัครแพ็กเกจอะไรดีนะครับ ให้ใช้งานได้ชั่วครั้งชั่วคราวแก้ขัดไปก่อนนะครับ วันนี้ ผมก็มาแนะนำกันก็แล้วกันนะครับสำหรับคนงบน้อยนะเออมันจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันดีกว่านะครับ ไปเลย ผมก็จะมาแนะนำแบบสามตัวก็แล้วกันนะครับสามตัวที่เป็นแบบถูกๆงบประหยัดก็แล้วกันนะครับ และและก็สามารถที่จะ adapt การใช้งานได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ ตัวแรกนี่นะครับก็คือ เน็ตรายวันครับใช้ชั่วครั้งชั่วคราวแก้ขัดไปก่อนนั่นก็คือเก้ากิกเก้าบาทนะครับใช้ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะและก็เพิ่มวันใช้งานให้อีกสามสิบวันกันเลยทีเดียวนะครับอืมเก้ากิกเก้าบาทนะครับถ้ารวมภาษีก็จะประมาณสิบบาทตีไปสิบบาทนั่นแหละนะครับกดดอกจันเก้าร้อยดอกจันแปดสี่หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตปริมาณค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับเก้ากิกสำหรับคนที่ ใช้งานอะไรพวกนี้เก้ากิกนี่เพียงพอมากๆนะครับผมเคยใช้แล้วขนาดผมเป็นคนทำ YouTube นะเก้ากิกวันผมยังเล่นไม่หมดเลยนะครับ <laughs> จะไปดูถูกนะเก้ากิกเว้ยแป๊บเดียวก็หมดแล้วอันนี้ ต้องลองใช้กันเองครับก็จะเป็นแบบประหยัดประหยัดนะครับอันนี้คือตัวแรกนะลองดูก็แล้วกันนะครับเก้าบาทถ้ามีเงินในซิมโอ้ยจังหวะเน็ตหมดพอดีนะครับหรือว่าไม่รู้จะสมัครตัวไหนหา เลขรหัสไม่เจอสักทีหรือว่าแพ็กเกจใน True ไอ ดี อ่า True i Service True Wallet อะไรก็ตามเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับก็ใช้แพ็กเกจนี้ชั่วคราวไปก่อนนะครับ แบบที่สองนะครับสำหรับคนงบน้อยนะอันนี้จะใช้ยาวขึ้นมาอีกหน่อยครับคือเจ็ดวันนั่นเองนั่นก็คือโปรหกเมกะบิตนะครับไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลด speed ใช้กันไปยาวๆเลยเจ็ดวันราคายี่สิบเจ็ดบาทครับอืมยี่สิบเจ็ดบาทเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะ ถูกมากๆเลยนะครับซึ่งผมก็เคยทำรีวิวกันไปอุ้ยเมื่อก่อนสมัยก่อนนี่ผมทำบ่อยถอยบ่อยจนเบื่อเบื่อเลยนะครับแล้วก็หยุดทำไปเลยนะครับเพราะว่า เบื่อแล้วนะครับวิธีการสมัครเนี่ยมันจะมีตัวเปิดทางนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับแต่ในยุคปัจจุบันนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยผมไม่แนะนำให้ใช้ตัวเปิดทางเออไม่ไม่แนะนำให้ใช้เปิดทางนะเพราะว่า อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานั่นเองนะครับเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเราไม่รู้หรอกว่าวันไหนวันวันใดวันหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะไม่ให้สมัครตัวเปิดทางนั้นอาจจะใช้งานไม่ได้ก็ ก็เป็นไปได้นะครับฉะนั้นให้มาใช้ True Point แลกเน็ตสามร้อยยี่สิบเมกะไบต์นะครับหน้าตาแบบนี้เลยนะครับแลกเน็ต สามร้อยยี่สิบเมกะไบต์นะครับ หนึ่งวันใช้เป็นตัวเปิดทางเพื่อมาสมัครหกเมกะบิตเจ็ดวันราคายี่สิบเจ็ดบาทนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง link เอาไว้ที่ใต้คอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับนี่ก็จะเปิดให้ดูเลยนะครับแบบนี้เลยนะไม่ต้องเข้าไปที่เอ่อ True ไอ ดี นะครับก็ ทุกคนสามารถเอาลิงก์เนี่ยเซฟเอาไว้หน้าจอโทรศัพท์ได้เลยนะครับ พอจิ้มเข้าไปปุ๊บมันก็จะแสดงแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็กดด้านล่างรับสิทธิ์ได้เลยนะครับ พอรับสิทธิ์กดรับสิทธิ์ไปแล้วเนี่ย ก็จะได้ เอส เอ็ม เอส หน้าตาแบบนี้นะครับ คุณสามารถใช้ True Bonus เน็ตฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และหลังจากนั้นน่ะก็จะมี เอส เอ็ม เอส หน้าตาแบบนี้นะครับ พิเศษเฉพาะคุณภายใน สิบห้า นาทีนี้ อ่า ตัวอื่นก็ไม่ต้องมาสนใจนะครับ ก็สนใจแค่ข้อความพิเศษเฉพาะคุณภายใน สิบห้า นาทีนี้นะครับ นั่นหมายความว่าก็สามารถที่จะสมัครอินเทอร์เน็ต หก เมกะบิต เจ็ด วันราคา ยี่สิบเจ็ด บาท ได้ทันทีนะครับ จะมีเวลาภายใน สิบห้า นาทีนะ กดเลขรหัสตัวนี้ต่อได้เลยนะครับ กดดอกจันเก้าร้อย ดอกจันแปดเจ็ดแปดแปด สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ก็จะเป็นการสมัคร หก เมกะบิตนะครับ และก็จะได้ เอส เอ็ม เอส หน้าตาแบบนี้นะครับ ระบบก็จะหักเงินในซิม ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ นี่แพ็กเกจเน็ต หก เมกะบิตนะครับ เจ็ด วัน ใช้งานได้ถึงวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สอง สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลด speed เลยนะครับ อย่าลืมนะครับใช้ True Point สิบ True Point แลกเน็ต สามร้อยยี่สิบ เมกะไบต์มาก่อนนะครับ แล้วก็มาจัด หก เมกะบิตนะครับ ดอกจาน เก้าร้อย ดอกจาน แปดเจ็ดแปดแปด สี่เหลี่ยม หักเงินในซิมนะครับ ยี่สิบเจ็ด บาทนั่นเอง ก็จะใช้กันไปยาวๆอีก เจ็ด วัน โดยไม่ลด speed เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นราคาแบบประหยัดประหยัดนะครับ ใช้ชั่วครั้งชั่วคราวแล้วทุกคน เพราะว่าอินเทอร์เน็ตแบบเนี้ย มันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานั่นเอง และถ้าเกิดว่า เอ้ย ไม่มี True Point ทำยังไงดี ยังไม่มี True Point เลยอ่ะ เออ True Point ไม่เพียงพอ ก็แนะนำเป็นตัว เก้ากิกเก้าบาทดีกว่านะครับ เออ แนะนำจัดเป็น เก้ากิกเก้าบาทไป แล้วก็ก็สะสม True Point True Point พอเมื่อไหร่ค่อยมาจัดตัวแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ True Point นะในยุคปัจจุบันนะครับ อย่าไปใช้ตัวเปิดทางตัวอื่นเลย เพราะว่าบางทีอาจจะไม่ได้ ได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ให้มาใช้แบบนี้จะดีกว่านะครับ ใช้ True Point นะ True Point เนี่ยมาจากไหนก็มาจากการเติมเงินนะครับ เติมเงินเข้าซิม ซื้อของที่เซเว่นอะไรพวกนี้นะครับ ทุกๆ ยี่สิบห้า บาทเนี่ยก็จะได้หนึ่ง True Point นั่นเอง ก็สะสมไปเรื่อยๆครับ ผมก็มี True Point ไม่เยอะหรอก ประมาณ ห้าสิบ กว่า True Point เอง <laughs> ก็เติมเงินสมัครแพ็กเกจซื้อของที่เซเว่นไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็ได้ True Point อย่างเงี้ยมาสะสมไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ก็เป็นอินเทอร์เน็ตใช้ชั่วครั้งชั่วคราวอย่างที่ผมบอกไปอ่ะ เอามาใช้บ่อยๆ มันไม่ดีหรอก เพราะว่า True Point มันก็จะถูกหักไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยผมแนะนำเป็น เอ่อ หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด ก็ได้นะครับ ดอกจันเก้าร้อย ดอกจันหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นความเร็ว สอง เมกะบิตนะครับ ยี่สิบ กิกะไบต์นะครับ ได้เน็ต ยี่สิบ กิกะไบต์นะ ตัวนี้ก็จะเป็น speed สอง เมกะบิตนะครับ และก็จะได้ค่าโทรฟรีในเครือข่าย True ด้วยกันนะครับ โทรหา True ด้วยกันนะครับ ไม่อั้นเลยนะ ครั้งละ สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็มี Wi-Fi ไม่อั้นมาใช้งานด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย ความเร็ว สอง เมกะบิตนะครับ ถ้าใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยก็เพียงพออยู่แล้วนะ ดู YouTube แชทอะไรอย่างนี้นะครับเล่น Facebook อะไรอย่างนี้ก็ก็ไปเรื่อยๆอ่ะมันไม่ได้แรงนะครับมันก็เล่นเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณผู้ชมอยากต้องการความแรงขึ้นมานะครับอยากดูซีรีส์หรือว่าอะไรก็ดีพวกนี้ก็ต้องสมัคร booster เพิ่ม speed เอานะครับมันจะได้แรงกว่าสองเมกะบิตนั่นเอง booster เพิ่ม speed ของโปรแพ็กเกจสองเมกะบิตเนี่ยก็จะมีสองตัวนะครับดอกจันเก้าร้อยดอกจันแปดห้าสี่สองสี่เหลี่ยมนะครับตัวนี้จะเป็นความเร็วสิบห้าเมกะบิตใช้งานได้สิบกิกะไบต์นะครับตัวที่สองก็จะเป็นดอกจันเก้าร้อยดอกจันแปดห้าสี่สามนะครับก็จะเป็นแพ็กเกจแบบเต็ม speed เลยนะครับใช้ได้สิบกิกนั่นเองสำหรับแปดห้าสี่สามนะครับก็เลือกเอาสองตัวนี้ผมแนะนำเป็นยี่สิบบาทก็พอนะยี่สิบบาทเนี่ยสิบห้าเมกสิบกิกนะครับก็เพียงพอแล้วที่จะเอาไว้ดูซีรีส์ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับหรือว่าเอาไว้ดูหนังหรือว่าต้องการความเร็วในช่วงเวลาที่เราต้องการทำงานถ้าไม่ต้องการความเร็วอะไรก็เล่นความเร็วสองเมกะบิตไปนะครับ ก็เป็นอินเทอร์เน็ตแบบ งบน้อยนะครับใช้งบน้อยใช้สามแพ็กเกจเนี้ยเอาไว้ใช้ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับพอมันจบแล้วเรามีตัง เติมเงินเข้าซิมแล้วเพื่อไปสมัครแพ็กเกจใหม่ๆนะครับที่มีราคาที่ สมเหตุสมผลนะครับแล้วก็ speed เนี่ยโอเคเลยนะครับเออสิบห้าเมกยี่สิบเมกอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยไปจัดตัวใหม่ๆก็แล้วกันนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับงบน้อยใช้โปรอะไรดีก็สามแบบนี้แหละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปแล้วครับสวัสดีจ้ะบ๊ายบายกิ้วกิ้ว